ไปอ่ะถามเรื่องแผนแต่งเลยค่ะตอนนี้เลื่อนมาอีกรอบแล้ว
พี่จ๋าทราบแล้วว่าที่พี่จ๋าพูดว่าปีหน้าปีหน้าเนี่ย
อืม
มันไม่ควรพูด
ทำไมอ่ะ
ต้องบอกไปว่าปีหกสี่
อ๋อ
อ่าคือต้องพูดระบุปี เพราะว่าหลาย ๆท่านเนี่ยก็พอพอจะบอกเอ๊ะปีนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะจะจัดงานปีนี้
เออ ค่ะ
ค่ะ แต่พอโอ้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปีหน้าก็ได้บอกว่าเนี่ยจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าดูนะจ๊ะจ๋าพูดปีหน้าตลอดเลยต้องระบุปี
เออ อืมอืม
อย่างนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องเลื่อนอีกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโอเค
อ่าฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตแจ้งว่าปีหกสี่
หกสี่
ไม่เลื่อนแล้วค่ะ
เออ
สามรอบ
จำไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเพราะว่าจริง
สามประมาณสาม
ๆ แล้วเนี่ยฤกษ์ของเราเนี่ยไม่ได้ fix มาแต่แรกคือเป็นฤกษ์ที่สะดวก
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ในความสะดวกของเราเนี่ยค่ะพี่จิ๊บเนี่ยฮอตมากเลยนะคะ
อืม
งานเขาเยอะมาก
แน่น
ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟน
ค่ะ
ค่ะ
ๆ ทั้งในเรื่องของเพลง
เออ
นะคะ
ละคร
ภาพยนตร์
อ่า
ละคร
งานลาดงานหลวง
ใช่ค่ะ แต่ก็โชคยังโชคดีที่เขายังพอมีเวลาให้จ๊ะจ๋าอยู่บ้าง
เออแต่เห็นพี่จิ๊บบอกว่าตัวของพี่จิ๊บเองก็คือแบบเน้นความสบายแล้วก็สะดวกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดี เพราะว่างานแต่งงานของเราเนี่ยจะต้องแน่นอนสะดวกสะดวกทั้งตัวเราทั้งครอบครัวเราแล้วก็แขกที่มางาน
อืม
อืม
ซึ่งสถานการณ์ที่ทำให้ไม่สะดวกเนี่ยต้องต้องเรียนว่ามันก็มีเกิดขึ้นในปีนี้นะคะแล้วช่วงปลายปีที่เราตั้งใจเนี่ยจ๋าก็คิดไว้ว่าถ้าเราอาจจะต้องลดสเกลงาน
อืม อืม
ให้อยู่ใน มีความสะดวกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ก็อาจจะ
อืม
ไม่ทัน เพราะว่ามัน
อืม
คือภาพที่เราคิดไว้เนี่ยแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่พอเวลาเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเนี่ยก็คืออีกแบบหนึ่ง
อ่า
อืม
ค่ะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าปี
หกสี่
ปีหกสี่
กลางปีต้นปีหรือยังไงคะ
ถ้าปีหกสี่เนี่ย คิดว่าพร้อมก็จะ
อืม
ปลายปีเหรอพี่
เฮ้ยบอกยากค่ะ
อ่าเอาไปช่วงประมาณหลัง
บอกบอกบอกยากจริงๆค่ะเพราะว่า
หลังกลางปีหรือยังไงคะพี่จ๋า
เออเราเราไม่ได้จัดครั้งเดียว
อ๋อใช่แล้วมีวิธีหลายอย่างอืม
ค่ะ แบ่ง ค่ะก็เจ้าจ๋าก็คิดว่าน่าจะแบ่งคือไม่ได้วันเดียวแล้วจบ
อืม
อืม
คือน่าจะต้องเป็นแบ่งเป็นพิธีแบบนี้แล้วก็เว้นอีกสักพักหนึ่งพิธีแบบนี้แล้วเป็นแบบแบบนี้
อืม
แต่น่าจะเริ่มตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปไหมพี่จ๋า
เออ
ใช่เพราะถ้าเริ่มประมาณช่วงนั้นเนี่ยเจ้าจ๋าจะได้มีเวลาเตรียมตัวหน่อยเพราะว่าเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะต้องหมดปีนี้แล้วค่ะ
อืม ปีใหม่แล้วอืม
จะเข้าปีหกสี่
หกสี่
ถ้าพูดปีหน้า
เออ
ก็ต้องถือเคล็ดเหมือนกันนะเพราะว่าก็แบบ
เออ
จะได้ไม่ต้องเลื่อนแล้ว
ทุกคนบอกว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยมีแบบ
อ๋อ
ออร่าออร่าออร่าจะรออ้าแล้วเนี่ย
เออ
ออร่ามาสองปีแล้ว
เออพี่จ๋าแต่
เนี่ยขำดังมากเลย
แต่ตอนนี้คือยังไม่
แซวนะคะแซวนะคะเราเล่นนะคะ
แต่ตอนนี้คือยังไม่ลงวันใช่ไหมพี่จ๋า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอ
อืม
<laughs> นางยังขำอยู่เลยนะพี่ขอโทษนะที่พี่พูดจะอาจจะไม่สุภาพต้องขอโทษจริงแซวเล่นไงเห็นนักข่าวคุ้นเคยกันนะคะ
เออครับ เออ เออ
ขอโทษไปก่อนล่วงหน้าเลย
ปีหน้าก็ไม่ต้องรอแล้ว
โอเคค่ะ เอ้ย
หกสี่หกสี่
เป็นรอดอแทนไง
รอดออ่าจิ๊บรอดอ
อ่าจิ๊บรอดอ
เออ
ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะพี่จ๋าค่ะ
พี่จะถามว่ามันดูไม่ค่อยดีอะ
เออ
จิ๊บรอดอไงเออโอเคอันนี้ได้
เออเออ
พี่จ๋าวันนี้ดูก้าวเท้าอะไรมา ค่ะ
อย่างออร์แกโนออร์แกไนเห็นบอกพี่จิ๊บบอกว่าก็ก็เข้าใจกับการเลื่อนขยับงานของเรา
ใช่ใช่พี่เขาน่ารักมากนะคะคือพอตั้งแต่ล็อกวันเนี่ยพี่บอกโอเคพี่ล็อกวันให้พอใกล้ๆพี่รับงานก่อนนะ
อืม อืม
<laughs> เขาเข้าใจ
เออ
โอ้จริงๆเนี่ย
จ่ายเงินไปแล้วด้วยนี่คะ
เห็นพี่จีบอกว่าค่าการ์ด
อุ้ย
เออพี่จิ๊บบอกว่าจ่ายไปแล้วด้วย
ไปหมดแล้ว
จ๊ะ
เออ
ส่วนหนึ่ง
จ๋าเป็นคนจ่ายไงประเด็นเนี่ยจ๊ะจ๋า
อ๋อลืม
เออ
ก็แบบจ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรจ๊ะจ๋าจะเข้าใจเพราะว่า
อืม
คำว่ากฎก็ต้องเป็นกฎ
ค่ะ
นะมีการจ่ายมัดจำถ้าไม่
อืม
อืม
ตรงวันก็ต้องเอ่อ
มีเสียบางส่วน
ก็เสียบางส่วนไปแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อื
อืม
มอืม
เปลี่ยนรูปแบบเลยค่ะเปลี่ยนลักษณะเปลี่ยน
อืม
อ๋อ
ทั้งหมดค่ะจ๋าก็คิดว่าน่าจะเริ่มใหม่
อืม
สถานที่นี่เปลี่ยนไหมคะ
ไม่เป็นไร ใช่เปลี่ยนหมดเลยค่ะยกเว้นเจ้าบ่าวไม่เปลี่ยน
เออ
อ่า
เออ อันนี้คือเรายอมเรายอม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเจ้าจ๋าเข้าใจจะไปคือไม่โทษใครเลยค่ะ
อืม อืมเข้าใจสถานการณ์เนอะ
ค่ะ เข้าใจ ก็ประมาณหกหลักเหมือนกันนะคะใช่ว่ามันต้อง
หกหลักอืม
อืม
เนาะเรื่องการมัดจำต่างๆนานาเราทำเราทำหลายส่วนมีสถานที่นะคะมีการ์ดมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 คือจ๊ะจ๋าเคยคิดนะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะจัดงานแต่งงานเนี่ยสบายๆ
อ่า
อืม
เพราะว่านักข่าวก็พวกเรา
เบาๆอ๋อ
เออ
นะคะแล้วเสื้อผ้าโอ๊ยสไตลิสต์พวกเราช่างแต่งหน้าทำผมไม่ใช่เลยมันมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำให้ดี
อ่ารู้จักกัน เออ
อืม
ต้องใส่ใจมากๆและยิ่งจ๋าเป็นคนละเอียดด้วยอะค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยแบบเข้าใจแล้วก็พยายามตั้งต้นใหม่
อืม นี่เลยเป็น
ค่ะ
อืม
สาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่นี่โหมรับงานกันทั้งคู่เลยไหมคะช่วงนี้
อืม
ทำไมอะคะ
เห็นพี่จิ๊บก็รับงานเพียบเลยพี่จ๋าก็
เอาไว้
พี่จี๊บเขารับงานเพราะความสุข
ตั้งรีบ
อ๋อ
เขาเป็นคนที่มีความสุขมากกับการได้ออก
อ๋อ
ทำงาน
ไปทำงานไปเล่นละครไปร้องเพลงวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ตอนเช้าถ่ายละครตอนเย็นมาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องไป
อ่า
อืม
กระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โหวันนี้พี่ฟินมาก
อ่า
อืม
เออ
บอกเอาอยู่พี่อยู่กับจ๋าพี่ไม่ฟินหรอ เอาอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยอีกแล้ว
อีกอีกแล้วเหรอ
พี่จี๊บอาจจะฟินมากไงพี่จ๋าเอาจริง
เออ เออ
วันนี้ไม่ใช่วันของพี่แล้ว
เออ มันเหมือนเป็นอันนี้มันเหมือนเป็นความในใจของเราหลายๆอย่างอะเนาะพี่จ๋าเนาะวันนี้
เออ แต่
เธอรู้ดิเธอรู้ใจฉันมาก
แต่ปีหกสี่เป็นวันของพี่จ๋าแน่นอน
พี่จ๋าต้องเป็นวันของจ๋าทุกวัน
เออ
เออ
คือแบบพี่จ๋ารู้สึกว่าเออตั้งแต่เราเริ่มมีการขอแต่งงานนะคะ
อืม
เหมือนทุกๆวันเราได้รับคำอวยพร
อืม
เราได้รับคำยินดีถึงแม้ว่างานแต่งงานจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็แบบรอคอยซึ่งจ๋ารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความหมาย
อืม อืม
กับจ๋ามากๆคือจ๋าได้รู้ว่ากำลังใจเนี่ยสำคัญแล้วจ๋าก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวินาทีนี้
อืม
ความสุขของจ๋าเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม
อืม
เราแต่คุยกับพี่จิ๊บด้วยว่าเออเราเราเติมเต็มกันมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นเวลามีเรื่องอะไรที่ต้องขัดแย้งกันซึ่งมีแน่นอน
ค่ะ เออ อืม
อย่างการเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเนี่ยโอ้โหมันความคิดแบบนึงจะเปลี่ยนอีกแบบนึงอย่างสุดขั้วเนี่ยมัน
อืม อืม
มันยากที่จะประสานกันได้แต่ว่าเราอาศัยกำลังใจพลังบวกเหล่านี้ค่ะทำให้การเจรจาเนี่ย
เออ ค่ะ
ไปเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
ก็รู้สึก ไม่มีอะไรต้องเครียดเลย
เออถือว่าที่ผ่านมาก่อนอันนี้เป็นรอบซ้อมก่อน prelim
หรอพี่ริมเหรอ
ซ้อมก่อนไงซ้อมก่อนแต่ง
สองสอง
ซ้อมก่อนเออซ้อมเตรียมงานเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด
ซ้อมยาวมากเลยนะ
ทำไมซ้อมต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ
จ่ายค่าซ้อมไงพี่จ๋ามันต้องจ่าย
ไม่ใช่วันของฉันที่ซื้อหัวเราะดังมาก
เออ
เปลี่ยนแผนไหมคะมีน้องก่อนจะได้แต่งเลยไม่ต้องไม่เลื่อนแล้ว
อ๋อ
ได้เหรอคะอุ๊ยเดี๋ยวมี
อ๋อ
เออ
คนทำตาม
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเจ้าจ๋าก็ยังถือคติว่าถ้าตอนนี้จะมีลูกขอเป็นลูกหมาก่อน
เอ
อ่า
ค่ะตอนนี้มีมีมีสองสอง
อยังไง
เออ
ตัวค่ะหลงมาก็เลยเก็บ
ที่บ้านเออ
ที่บ้านครอบครัวพี่จ๋าว่าไงบ้าง
อืม ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างฮะ
ว่าในเรื่องอะไรคะ
เรื่องแบบเลื่อนแล้ว
การเลื่อน
ไม่
เลื่อน
เลื่อนหลายๆรอบ
เป็นไรคุณแม่ happy มากเพราะว่า
ค่ะ
อืม
พอคุณแม่เนี่ยจะได้มีเวลาในการตัดชุด
อ่
อืม
ในการลดหุ่นบอกว่าเนี่ยลูกออกการออกกำลังกายไม่ใช่วันสองวันแม่จะผอมนะ
า
อ่า
อ่าถูกใจคุณแม่ไปอีก
แม่ก็ต้อง happy มาก
อ่า
เพราะว่าคุณแม่เขาก็คือที่บ้านจากค่อนข้างจะเข้า
อืม
เข้าใจว่าสถานการณ์เป็นยังไงสมมุติว่าถ้าจัดงานไปแล้วมีเสียงไม่พอใจหรือมีเสียงตำหนิเนี่ยจะจากเชื่อว่าท่านก็ไม่สบายใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายึดหลักความสบายใจเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
สิ่งเหล่านี้ทำอะไรก็ตามก็จะสบายใจ
อ
ค่ะ
อืมโอืเค
ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ